กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดศรีจอมทอง ตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลห้วยป่าหวาย อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 10 คน จำนวนนักเรียน 140 คน โดยมีนางเมธาวีโกยทา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ 1.1 มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนได้มีการจัดบอร์ด จัดนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดบอร์ดหลักการทรงงานของพระมหากษัตริย์ในด้านต่างๆ ภายในห้องเรียนทุกชั้นเรียนมีการติดรูปเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดศรีจอมทอง จัดกิจกรรมถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ 1.2 มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนปลูกฝังและพัฒนาค่านิยมหลัก 12 ประการให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง เน้นการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี 2.1 นโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนได้จัดทำประกาศนโยบาย และมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้ติดบอร์ดประชาสัมพันธ์ ประกาศนโยบายโรงเรียนปลอดภัย เพื่อให้ข้าราชการครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา และผู้มาติดต่อราชการ รับทราบถึงนโยบายและมาตรการความปลอดภัย 2.2 แผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นต้นแบบด้านโภชนาการ และโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี รุ่นที่ 6 ระดับประเทศ โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และงบประมาณโครงการสร้างเสริมผู้เรียนมีสุขภาวะ และมีสุนทรียภาพ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน โครงการอาหารกลางวัน 2.3 ถึง 2.4 โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งให้บุคลากรรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และจัดทำคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน 2.5 ถึง 2.6 โรงเรียนได้ศึกษาคู่มือ และแนวทางปฏิบัติ และมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา คู่มือป้องกันอัคคีภัยในโรงเรียน และคู่มือความรู้ด้านสุขภาพ บุคลากรได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามแผนงานที่กำหนดจากเจ้าหน้าที่เทศบาลห้วยป่าหวาย และเจ้าหน้าที่ดับเพลิง องค์การบริหารส่วนตำบลเขาวง 2.7 ถึง 2.8 เจ้าหน้าที่เทศบาลห้วยป่าหวาย และเจ้าหน้าที่ดับเพลิง องค์การบริหารส่วนตำบลเขาวง เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่คณะครู นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา มีกิจกรรมการดำเนินการ เพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา ได้แก่โครงการโรงเรียนปลอดขยะ 2.9 ถึง 2.10 โรงเรียนมีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน พร้อมทั้งมีกล้องวงจรปิดในการสอดส่องดูแลรักษาความปลอดภัย มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษา และมีการบำรุงรักษาหรือตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ 2.11 ถึง 2.12 โรงเรียนมีระบบไฟฟ้าประจำอาคารเรียน ออกแบบให้มีระบบการต่อสายดิน เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว มีสวิตช์วงจรอัตโนมัติ และฉนวนป้องกันไฟฟ้า อีกทั้งมีการตรวจสอบบำรุงรักษาประจำปี มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณเตือนอัคคีภัย เป็นต้น 2.13 ถึง 2.14 โรงเรียนมีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ละเอียดชัดเจน คณะครูและนักเรียนได้เข้าร่วมการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้น จากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวง ร่วมกับเทศบาลตำบลห้วยป่าหวาย 2.15 ถึง 2.16 ครูบุคลากรและนักเรียนมีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี มีการฝึกซ้อมโดยใช้หน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย จากองค์การบริหารส่วนตำบลเขาวง ร่วมกับเทศบาลตำบลห้วยป่าหวาย 2.17 ถึง 2.18 โรงเรียนมีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ครบทุกรายการ รวมทั้งคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบที่ชัดเจน มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับคณะครู นักเรียน และบุคลากรในโรงเรียน 2.19 ถึง 2.20 โรงเรียนมีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนแยกชายหญิง ห้องน้ำครูและบุคลากรที่เพียงพอ การจัดน้ำดื่มที่สะอาดเป็นตู้กดน้ำที่มีความเพียงพอต่อนักเรียน ตู้กดน้ำผ่านการกรองด้วยเครื่องกรองน้ำที่ได้มาตรฐาน โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทคาร์กิลมีดไทยแลนด์จำกัด มีการตรวจเช็คคุณภาพของน้ำและเครื่องกรองน้ำเป็นระยะ มีอ่างล้างมือที่ถูกสุขลักษณะที่เพียงพอต่อจำนวนของนักเรียนครูและบุคลากรในโรงเรียน 2.21 ถึง 2.22 โรงเรียนมีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม และถูกสุขลักษณะ มีความสะอาดและเพียงพอต่อบุคลากรและนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระดับความดังของเสียง 2.23 ถึง 2.24 โรงเรียนมีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย การรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู นักเรียน และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข เช่น กล่องแสดงความคิดเห็น 2.25 ถึง 2.26 ทางโรงเรียนมีการจัดเก็บข้อมูลสถิตินักเรียนที่เกิดอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยในสถานศึกษา และมีการวางแผนป้องกันโดยการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน มีการจัดประชุมคณะครูในการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริม กระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัย จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านสุขภาพอนามัย จัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ประชาสัมพันธ์ไปยัง Facebook ของโรงเรียน 2.27 ถึง 2.28 ห้องสมุดโรงเรียนมีหนังสือตำราหรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดี มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน เช่น การจัดระบบจราจร การดูแลยานพาหนะรับส่งเป็นต้น 2.29 โรงเรียนสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน หรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยในด้านต่างๆ เช่น การปฏิบัติตามกฎจราจร 2.30 โรงเรียนมีการจัดตั้งชมรมต้านยาเสพติด อบรมฝึกจิต มีวินัยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะในการตัดสินใจที่จะเอาตัวรอดจากยาเสพติด โรงเรียนวัดศรีจอมทอง ได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาด้านความปลอดภัย เพื่อเป็นแบบอย่างให้บุคลากร นักเรียน และชุมชนสืบต่อไป